นายกได้มีการพูดคุยกับท่านอิทธิพลบ้างไหมครับ
หายไปเลยติดต่อไม่ได้ครอบครัวก็ติดต่อไม่ได้บอกว่าทางครอบครัวติดต่อไปติดต่อไม่ได้
เขาน่าจะมีอาการ เครียดหรือเปล่าครับนายก
ก็น่าจะแต่โดนอย่างนี้อยู่ๆก็ไปปลูกบ้านเขาเขาเป็นรัฐมนตรีอิทธิพลเขาไม่มีศัตรู
ครับครับ
ใดๆทั้งสิ้น ไม่ทราบข้อมูลเลยครับ
เหรอแต่ว่านายกไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
มันไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรเพราะเราไม่รู้ข้อมูลเลยอะครับ
อ๋อแต่
คือรู้แค่ว่ามีอันนี้แล้วก็
ว่า
คือมันเป็นเรื่องที่จะพูดตรงก็โมโหปปช.ว่าคือนายกอย่างพวกผมเนี่ยยังไงก็โดนพอมีข่าวถามว่านายกรู้เรื่องไหมใครมันจะรู้เรื่องกองช่างส่งมาให้เซ็นเนี่ย
ครับ ครับ อืม
แล้ววันนั้นที่ดูข่าวก็คือไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งแต่แบบไม่อยากพูด
อ๋อครับ
เพราะว่าโฉนดก็บอกออกมาไม่ถูกโดยไม่ชอบซึ่งโฉนดก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเทศบาลเทศบาลออกเอาฉบไอ้คนที่ออกแบบคือบริษัทฝรั่ง
อืม ครับผม
ออกแบบแล้วมายื่นเขาก็ต้องออกแบบตามโฉนดที่ออกมาจากกรมที่ดินแล้วคุณมาบอกว่าออกอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์ในฐานะเป็นนายกด้วยกันเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างคุกทุกคนเพราะว่าโฉนดที่ออกแบบมามันก็ต้องเป็นไปตามโฉนดของทางราชการทีนี้ว่าตอนหลังมาบอกว่าโฉนดออกมาโดยไม่ชอบเพราะฉะนั้นในใบอนุญาตปลูกสร้างมันก็เซ็นโดยไม่ชอบอยู่แล้วแต่มาให้ถึงขนาดติดคุกเพราะมันมาตาม157ที่ว่าเซ็นใบอนุญาตไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม อืม อ๋อ ครับ
มันไม่แฟร์ไงเราก็พูดได้แค่นี้
อ๋อก็
แต่ที่มามันก็คือเรื่องตึกเนี้ยเพราะว่าทุกอย่างผมเชื่อมั่น 100% นายกไม่รู้เรื่องมันถามไปทำไมไม่ไปถามกองช่าง
อื
กองช่างเป็นคนส่งขึ้นมาครับเป็นผมเนี่ยทุกวันนี้ผมก็เสียวว่าโดนปปช.คนอะไรก็ร้องพอร้องปปช.เทศบาลปุ๊บนายกคนที่เป็นหัวหน้าก็ต้องโดนก่อน
ม
ทั้งที่เราไม่รู้ทุกวันนี้เป็นแบบอะไรไปทุกวันก่อสร้างเราจะไปดูได้ยังไงไม่ใช่หน้าที่
อืม อืมครับ
เราแต่ว่าด้วยอำนาจหน้าที่ทางกฎหมายนายกต้องเป็นคนเซ็นเอง
นายกได้มีการพูดคุยกับท่านอิทธิพลบ้างไหมครับ
หายไปเลยติดต่อไม่ได้ครอบครัวก็ติดต่อไม่ได้ไลน์ไปก็ไม่ตอบ
อ๋อ
ก็คือตอนนี้เขาคงแบบเศร้าใจหรือผิดหวังกับระบบหรืออะไรก็ไม่รู้เดาไม่ได้แต่ว่า
อืม
ก็ ให้กำลังใจไปในไลน์แต่ว่ายังไม่มีการโต้ตอบครอบครัว
อ๋อก็คือไม่ติดต่อครอบครัวเลย
ติดต่อไม่ได้
เขาน่าจะมีอาการ
บอกว่าทางครอบครัวติดต่อไปติดต่อไม่ได้
เครียดหรือเปล่าครับนายก
ก็น่าจะแต่โดนอย่างนี้อยู่ๆก็ไปปลูกบ้านเขาเขาเป็นรัฐมนตรีขยันทำคือคนดีๆแบบนี้มาแล้วโดนอย่างเงี้ยเป็นผมผมก็ช็อกนะ
อืมอืม ครับ ครับครับครับ
คือเล่นแรงเกินไปแบบว่าเหมือนแบบ แบบ พวกนั้นก็คือว่าเอ้ยไหนๆก็จะหมดอายุความเล่นซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าด้วยนัยสำคัญมันมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า
อืม โอเคครับ
เพราะตัว รัฐมนตรีอิทธิพลเขาไม่มีศัตรู
ครับครับ
ใดๆทั้งสิ้น
ครับ โอเคครับ
แค่นี้ครับที่จะพูดได้พี่ปู
ได้ได้
ก็เรื่องจริงคือผมว่าแฟร์พออยู่แล้วเราไม่ได้มีอะไรผิดอะแต่พอเจออย่างเงี้ยนายกทุกคนนะก็เป็นอย่างนี้หมดแหละแต่ข่าวมันออกมามันดูไม่ดีไง
อืม ก็แสดงว่าโอกาสที่นายกทุกคนจะโดนแบบนี้ก็มีสูงเหมือนกัน
แต่ ใช่มันเป็นเรื่องปกติคือนายกทุกคนเซ็นใบอนุญาตปลูกสร้างไปอ่ะคุณจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้มันขอบเขตไม่มีใครมานั่งตรวจแบบหรอกครับเป็นจริงอ่ะนายกก็ไม่ใช่วิศวกร
อืม ก็คือเราดูแค่ว่าเอกสารว่าเขามีที่ดินถูกต้องถูกไหมครับ
ครบถูกต้องไหม ใช่ที่ดินก็ออกมาตามที่ดินก็เป็นของกรมที่ดินแล้วตอนนี้ข่าวก็บอกว่าออกกระโดดที่ดินโดยมิชอบก็เป็นเรื่องของที่คุณต้องไปฟ้องร้องกรมที่ดินด้วยดิเมืองอ่ะไม่ได้มีอำนาจออกโฉนดเพราะฉะนั้นเมืองอ่ะโฉนดกับทำแค่กฎหมายควบคุมอาคาร
อืม อืม ครับ อื
นี่คือภารกิจของนายกคือเราอ่ะอนุมัติในอำนาจของกฎหมายควบคุมอาคาร
ม ครับ
ซึ่งผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดิน ออกทำโครงการอ่ะเขาก็ต้องไปออกแบบตามโฉนดที่ดิน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ